รีวิวโน้ตบุ๊กสายทำงานองค์กรแบบ AI PC ยุคใหม่ สเปคเป็น Intel Core Ultra ดีไซน์สวยงามพรีเมียมจะน่าซื้อแค่ไหนไปชมกันต่อกันได้เลย สวัสดีครับ พบกับรายการ Real Review นะครับ ในคลิปนี้ AdminPong เนี่ยจะมารีวิวกับ ASUS ExpertBook P5 ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในโน้ตบุ๊กยุคใหม่นะครับ AI PC Copilot Plus PC แบบใช้งานองค์กร เหมาะเลยสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กนะครับที่เน้นเรื่องของความแรงความล้ำนะครับ ดีไซน์สวยงาม ความทนทาน ความเสถียรความปลอดภัยที่เหนือกว่าโน้ตบุ๊กทั่วๆไป ในราคาที่เหมาะสมคุ้มค่า โดยอยู่ที่ 54,990 บาท ตัวนี้นะครับได้สเปคเป็น Intel Core Ultra 7 258V รุ่นใหม่ล่าสุด หน้าจอเป็น 14 นิ้ว sizing ก็กำลังพอดีที่ความละเอียดเป็น Quad HD Plus น้ำหนักอยู่ที่ 1.27 กิโลกรัม ถือว่าพกพาได้สะดวก สำคัญเลยก็คือมีฟีเจอร์ต่างๆ มากมาย ที่แตกต่างนะจากโน้ตบุ๊กแบบในกลุ่มของทั่วๆไป พวก VivoBook เขาไม่มีนะครับ ZenBook เขาก็ไม่มี แต่ว่าตัว ExpertBook P5 ตัวนี้มีอย่างครบถ้วน นอกจากนี้นะครับยังตอบโจทย์เกี่ยวกับการใช้งานด้าน AI ในองค์กรโดยเฉพาะเลย เน้นเรื่องของการประมวลผลแบบตัวเครื่องแบบ local ข้อมูลเนี่ยไม่ต้องขึ้นคลาวด์เพราะข้อมูลบางอย่างของเราเองเนี่ยจะเป็นข้อมูลเฉพาะองค์กรเท่านั้นเรียกได้ว่าเหมาะเลยนะครับสำหรับคนที่ทำงานในองค์กรนะครับทั้งขนาดเล็ก ขนาดกลางหรือว่าขนาดใหญ่ที่อยากได้โน้ตบุ๊กยุคใหม่ในกลุ่มของ Commercial Notebook สเปคของ ASUS ExpertBook P5 เครื่องนี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยจากการที่ใช้สเปคใหม่ล่าสุดนะครับ CPU เป็น Intel Core Ultra 7 258V นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการทำงานแบบ 8 Core 8 Thread นะครับ เป็นแบบ P Core แล้วก็ LPE Core มีความเร็วนะครับในการทำงานสูงสุดอยู่ที่ 4.8 GHz ในส่วนของตัวการ์ดจอชิปเองเนี่ยก็จะเป็น Intel Arc Graphics 140V ซึ่งถือว่าเป็นตัว Arc ตัวแรงแล้วก็ตัวท็อปเหมาะเลยในการประมวลผลเกี่ยวกับสามมิติ หรือว่าใช้งานกราฟิกบางอย่างที่ต้องการ GPU นอกจากนี้นะครับยังมีตัว NPU อย่าง Intel AI Boost นะครับที่ความแรงสูงสุดอยู่ที่ 47 TOPS เพื่อตอบโจทย์นะครับงานด้านประมวลผล AI โดยเฉพาะ ซึ่ง AI PC ยุคนี้ก็จำเป็นต้องมี NPU ที่แรงประมาณหนึ่งทำให้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งใน Copilot Plus PC อีกด้วย ในส่วนของตัว RAM นะครับ ให้มาเลยขนาด 32 GB LP DDR5X Bus 8533 MHz ซึ่งก็จะเป็น RAM แบบ on package ก็คืออยู่ใน CPU เลยทำให้ในการส่งข้อมูลเนี่ยมันเร็วแล้วก็ดีที่สุด ตัว Storage เองนะครับ ก็จะเป็น SSD M.2 NVMe PCIe ความจุ1 TB ด้วยกัน แล้วก็มีสล็อตในการอัปเกรดเพิ่มเติมได้อยู่อีกหนึ่งตัวเลยเรียกว่าถ้าใครเนี่ยอยากอัพเพิ่มนะครับ มีอยู่แล้ว1เทราไบต์ก็สามารถซื้อเพิ่มได้อีก1เทราไบต์มาใส่แล้วก็ใช้งานได้ทันทีสำหรับตัวหน้าจอนะครับก็จะเป็น Sizing 14 นิ้ว Ratio เป็น 10:10 Panel เป็น IPS เกรดสูง มีความละเอียดนะครับอยู่ที่ Quad HD Plus 2560 คูณ 1600 พิกเซล มี refresh rate นะครับอยู่ที่ 144 Hz กับค่าขอบเขตสีขั้นสูงนะครับแบบมืออาชีพ Color Gamut sRGB 100% ทำให้ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานทั่วๆไปหรือว่างานแบบกราฟิก การเชื่อมต่อก็ถือว่าครบถ้วนครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัว Thunderbolt 4 แบบ Full Function USB Type A HDMI แล้วก็การเชื่อมต่อไร้สายจะเป็น Wi-Fi 6E Bluetooth เวอร์ชัน5.3 แบบ LE สำหรับตัว OS นะครับจะได้เป็น Windows 11 Home มาพร้อมกับตัวชุดโปรแกรมนะครับ Microsoft Office Home 2024 ทำให้เราเองเนี่ยสามารถใช้งาน Word Excel PowerPoint ได้ทันทีเลย แล้วก็เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดอีกด้วย และนะครับยังได้ตัว Microsoft 365 ที่เป็น Solution Cloud Storage ความจุ 100 GB ให้มาเลย 1 ปี แล้วก็ยังได้ในส่วนของตัว Antivirus McAfee เวลา 1 ปีอีกด้วย เพื่อป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ต่างๆรวมไปถึงตัว malware แล้วก็การรับประกันเนี่ยเป็นแบบ 3 ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงที่ แล้วก็ยังมีนะครับประกันอุบัติเหตุมาให้ด้วย 3 ปี แบบเคลมได้ 100%นอกจากนี้ก็จะมีบริการอื่นๆ อย่างเช่น call center แบบ 24/7 ก็มีบริการช่วยเหลือด้านอื่นๆ เพิ่มเติมเข้ามา อย่างที่โน้ตบุ๊กในกลุ่ม Consumer ทั่วไปเนี่ยไม่มีกัน กับราคานะครับอยู่ที่ 54,990 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสม แล้วก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะ เมื่อเทียบกับสเปค แล้วก็ความล้ำฟีเจอร์ที่เราได้ทั้งหมดนี้ คราวนี้นะครับผมเองเนี่ยจะมาสรุปจุดให้ฟังกันกับ ASUS ExpertBook P5 เครื่องนี้นะครับ เรียกว่ามีหลายข้อเลยแหละ แต่ต้องบอกก่อนโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับเป็นในกลุ่มของ Corporate นะครับในกลุ่มของ Commercial ที่เน้นการใช้งานแบบธุรกิจแบบองค์กรมืออาชีพ อาจจะเป็นขนาดเล็ก ขนาดกลาง หรือว่าขนาดใหญ่ก็ได้ ซึ่งก็ตอบโจทย์แหละสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่ไม่ใช่แค่สเปคอย่างเดียว แต่มองเรื่องถึงความทนทานความปลอดภัยด้วยนะครับ โอเค มาไล่เรียงกันดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มันถือว่าเป็นหนึ่งในโน้ตบุ๊กที่ออกแบบมาใช้งานธุรกิจเพื่อตอบโจทย์กับ AI โดยเฉพาะ เพราะปกติแล้วโน้ตบุ๊กนะครับในกลุ่มของธุรกิจทั่วๆไปเนี่ยอาจจะมองว่า AI มันไกลตัว แต่ว่าทาง ASUS เนี่ยเขาต้องทำขึ้นมานะครับให้ดึงศักยภาพนะครับ NPU ออกมา แล้วก็มีซอฟต์แวร์ออกมาด้วย เพื่อที่เราจะได้ใช้ AI ในการทำงานนะครับให้งานของเราเนี่ยดีขึ้น แล้วก็สะดวกยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เองเนี่ยก็เป็น Copilot PC นะครับซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของทาง Microsoft เขาทำให้ถ้าใครคาดหวังเนาะว่าอยากได้โน้ตบุ๊กเพื่อการทำงาน แล้วก็เป็นของใหม่ยุคใหม่จริงๆ แบบไม่ตกรุ่นอะ ExpertBook P5 เครื่องนี้บอกเลยว่า รุ่นนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน ซึ่งนะครับนอกจากตัวสเปคแล้วนะครับ ความทนทานก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยผ่านมาตรฐานความทนทานระดับกองทัพสหรัฐแล้ว ตกกระแทกนะครับ ฝุ่นละออง ความร้อนความชื้น เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆเลย ในการพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ไม่เสียหรือว่าไม่พังง่ายๆ ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าข้อมูลของเราเนี่ยสำคัญ แล้วก็มูลค่าเนี่ยสูงกว่าตัวเครื่องอีกในบางครั้งในบางกรณี เพราะว่ามันเป็นข้อมูลของตัวองค์กรของเรา ถ้าหายหรือว่าสูญเสียไปเพราะมันตกเนี่ยในกรณีนี้อาจจะไม่คุ้มค่ากันนะครับ ต่อมา แน่นอนประสิทธิภาพนะครับสำคัญเลยซื้อโน้ตบุ๊กทั้งทีก็ต้องเน้นความแรงความลื่นความล้ำนะครับ ใช้ CPU เป็น Intel Core Ultra ตัวนี้จะเป็น Core Ultra 7 258V นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นยุคใหม่ของ Intel แล้วนะครับ รองรับงาน AI เนี่ยสูงสุดที่ความแรง 47 TOPS หรือ 47 ล้านล้านคำสั่ง แล้วก็ยังได้ส่งตัว RAM 32 GB นะครับ SSD อีก 1 TB ทำให้ในการทำงานจริงๆเนี่ยลื่นไหลแล้วก็ไม่มีสะดุดเลย นอกจากนี้นะครับยังได้นะครับแบตเตอรี่ life ที่ยาวนานตามที่เขาได้เคลมไว้เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยยาวนานถึง 28 ชั่วโมงด้วยกัน ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องแบบสถาปัตยกรรม x86 ที่แบตอึดมากๆ และจากการทดสอบใช้งานจริงนะครับ ก็บอกเลยว่าของจริงอ่ะ 28 ชั่วโมงจริงๆ ไม่ได้แบบโอเวอร์แต่อย่างใด อันนี้ย้อนเลยว่าประทับใจนะครับ ถัดมานะครับ จุดเด่นก็คือเรื่องของตัวความปลอดภัยนะครับ มีฟีเจอร์ความปลอดภัยระดับองค์กรนะครับ อย่างตัว McAfee Premium นะครับ ตัวจับตัว AI Deepfake ได้นะครับ รวมไปถึงมี Microsoft Secure Core PC และการอัปเดตตัว BIOS ตัวเฟิร์มแวร์เนี่ยเป็นเวลา 5 ปีเลย เพื่อความปลอดภัยเพื่อความมั่นใจของผู้ใช้งาน ต่อมาจุดเด่นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวเครื่องแหละนะครับ ดีไซน์ก็ให้ความพรีเมียมหรูหรานะครับ สวยงามพกพาสะดวกนะครับ น้ำหนัก 1.27 กิโลกรัมก็ถือว่าค่อนข้างเบา ความบางตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 14.9 มิลลิเมตรก็ถือว่าค่อนข้างบาง แล้วก็ตัวหน้าจอเองนะครับเป็นแบบผิวด้านนะครับ แสงเนี่ยไม่สะท้อนเลยอ่ะคือเหมาะมากๆในการทำงานแบบต่อเนื่องยาวนานสบายตานะครับ ทัชแพดเองก็ขนาดใหญ่ คีย์บอร์ดเองก็แบบกดได้ง่าย กดได้ลึก มีไฟคีย์บอร์ดอีกด้วย เนี่ยคนทำงานเนี่ยต้องชอบในส่วนนี้สำหรับการเชื่อมต่อก็ครบครันนะครับ พอร์ตเองก็เป็น Thunderbolt 4 จำนวน 2 พอร์ตนะครับ Full Function จะต่อจอแยกก็ได้ 4K 2 จอนะครับ จะโอนถ่ายข้อมูลก็ได้ความเร็วสูงที่ 40 กิกะบิต จะชาร์จไฟกลับเข้าเครื่องก็ได้ โดยยังมีพอร์ต USB Type A 3.2 ให้อยู่นะ 1 พอร์ตนะครับ แล้วก็มี HDMI 2.1 ด้วยในการเชื่อมต่อไปยังโปรเจคเตอร์หรือว่าทีวี แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวพอร์ต USB Type A 3.2 นะครับ 2 ช่องให้มา และรวมไปถึงนะครับ HDMI 2.1 ก็มีมาให้ด้วยในการเชื่อมต่อกับทีวีหรือว่าโปรเจคเตอร์ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ของเขาที่ผสานการทำงานนะครับกับตัว AI อย่าง AI ExpertMeet ทำให้ในการทำงานของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นการประชุมก็จะมี AI เนี่ยมาช่วยเราเนี่ยในการจดในการประชุม สามารถแยกเสียงได้ แยกไฟล์ได้ สามารถสรุปในการประชุมได้ อย่างที่ปกติแล้วเนี่ยต้องมีเหมือนกับเลขาคนหนึ่งเนาะคอยมานั่งจดคอยมานั่งบันทึกเสียงนะครับ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ต่างๆอีกมากมาย อย่างเช่นตัว watermarks หรือแม้แต่ในการวิดีโอคอลซึ่งในส่วนเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน ส่วนข้อควรรู้นะครับก็มีอยู่เล็กน้อย ย้ำเลยว่านะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กเพื่อการทำงานแบบมืออาชีพนะครับ กับราคา 54,990 บาทนะครับ ถ้าใครมองหาโน้ตบุ๊กแบบเอาไปเล่นเกม เอาไป entertain ผมมองว่าเลือกซื้อเป็นในกลุ่ม ROG TUF Gaming นะครับ VivoBook ZenBook พวกนี้ดีกว่า แต่ถ้าใครนะครับอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ หรือว่าทำงานในองค์กรที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่ดีที่ทนทานรองรับ AI ผมคิดว่า ExpertBook เครื่องนี้เป็นตัวเลือกแรก ๆ อย่างแน่นอน คราวนี้นะครับผมพามาดูในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ AI ExpertMeet นะครับของทาง ASUS ExpertBook เครื่องนี้เลย เฮ้ย บอกเลยว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ที่ดีนะ เขาเนี่ยดึงศักยภาพนะครับของตัว NPU ออกมาใช้ในการใช้งานแบบองค์กรแบบที่ต้อง meeting กันนะประชุมกันตามชื่อเลยเนาะอย่างแรกเลยก็คือตัว AI Meeting Minute นะครับ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราประชุมกัน เราเนี่ยก็ต้องมีเลขามาคอยจดบันทึก หรือว่าอัดเสียงเอาไว้ แต่ว่าตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับเราเองเนี่ยสามารถเปิดได้เลย แล้วก็บันทึกเสียงได้เลย ตัวเขาเองเนี่ยจะแยกเสียงได้ สามารถจดบันทึกได้ เสมือนว่าเราเนี่ยใช้เลขาในการจดว่าใน A ใน B ใน C เนี่ยพูดว่าอะไร และสามารถสรุปการประชุมได้ บันทึกเป็นแบบไฟล์ดิจิตอลได้เลยทำให้เรานะครับสะดวกมากๆในการใช้งานประชุมในยุคนี้ แต่ณวันนี้ยังรองรับเพียงภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ อนาคตภาษาไทยมาแน่นอน อันนี้ทางทีมงาน ASUS ประเทศไทยเนี่ยเขาแจ้งมาแล้ว ต่อมานะครับกับ AI Translate Subtitle นะครับ ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งฟีเจอร์ที่ใช้ Background เนี่ยร่วมกันนะครับกับในส่วนของตัว Live Caption ที่อยู่ใน Copilot Plus PC ในการที่จะสามารถแปลภาษาได้แบบ Real Time นะครับ อย่างเช่นจากการที่พูดภาษาอังกฤษนะครับ แปลเป็นภาษาจีนเลย หรือว่าภาษาอื่นๆเลยที่รองรับณตอนนี้ เฮ้ย มันเจ๋งมากเลยนะ บางทีเราประชุมงานกันนะครับ แบบ meeting ออนไลน์อ่ะ แล้วฝั่งนั้นก็พูดมาภาษาหนึ่งนะครับ ฝั่งเราก็พูดมาภาษาหนึ่งเป็นแบบคนละชาติกัน แต่เราเองเนี่ยสามารถประชุมกันได้ อันนี้แบบเรียกว่าของจริงใช้งานได้จริง แล้วก็มีนะครับในส่วนของตัว watermark ตรงเนี้ยสำคัญเลยนะครับว่าเวลาที่เราเนี่ยใช้งานนะครับวิดีโอคอลกันนะครับ meeting กันแบบออนไลน์เนี่ยเราเองเนี่ยสามารถที่จะใช้ ตัว watermark ได้ เพื่อที่จะเป็นลายน้ำนะครับ ที่บ่งบอกว่ามันมาจากเรา มันเป็นลิขสิทธิ์ของเรา ไม่สามารถเอาไปทำซ้ำหรือว่าทำต่อได้ โดยไม่รับอนุญาต เพราะว่าในการทำงานในองค์กรบางทีมันสำคัญนะ องค์กรเนี่ยบางที B2B เนี่ยคุยงานกันนะครับ phishing กันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บางทีเนี่ยเอาไปใช้งานเลยไม่ได้ใช่ไหม watermark ก็เป็นการป้องกันได้นะครับรวมถึงตัว screen watermark ก็ใช่อีก เราเองก็สามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ ว่าจะเป็นแบบไหน จะโปร่งแค่ไหนนะครับ อย่างใด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งเลยที่ทาง ASUS เขาตั้งใจทำโปรแกรมนี้ขึ้นมานำเสนอ แล้วก็คาดการณ์ว่าอนาคตจะใช้งานได้เต็มที่แล้วก็หลากหลายกว่านี้อีก จริงๆตอนนี้เองก็สามารถใช้งานได้เยอะแล้วนะ ในการปรับแต่งต่างๆเจ๋งดีเจ๋งดีนะครับ และเราเองนะครับยังสามารถใช้งานในส่วนของตัวเว็บแคมนะครับ กล้องเนี่ยติดเครื่องมานะครับ ที่ปกติแล้วเป็นความละเอียด Full HD คมชัดอยู่แล้วประมาณนึงนะ เราสามารถใช้ในส่วนของตัว Windows Studio Effect เนี่ยในการปรับความคมชัดนะครับรวมถึงในการเบลออย่างเป็นธรรมชาติได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย และเราเองเนี่ยก็สามารถใช้งานร่วมกับตัว AI ExpertMeet ของทาง ASUS ได้อีกด้วยนะครับเนี่ยแบบนี้เลยเราต้องการขึ้น Watermark ใช่ไหมขึ้นได้ นะครับ แบบนี้เนาะเรียกว่าเราเองเนี่ยสามารถประสานการทำงานเนี่ยได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงตัว AI อีกที่เป็นไมโครโฟนแบบ two way noise cancellation นะครับ คือตัดเสียงรบกวนทั้งฝั่งเรา แล้วก็ฝั่งทางเขาด้วยทำให้ในการประชุมออนไลน์กันเนี่ยมันคมชัดกว่าที่เคยมีมาทั้งหมดเลย เรียกได้ว่านะครับตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลย ในการใช้งานกับ ExpertBook ทั้งตัว P5 รุ่นนี้ แล้วก็รุ่นใหม่ในอนาคตที่จะตามมา พามาดูในส่วนของตัวดีไซน์ของ ASUS ExpertBook P5 คันนี้นะครับ เฮ้ย มันสวยนะ สีสันชื่อว่า Mystery Gray นะครับ ออกเป็นแบบเทาๆนะครับ ด้านๆ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นรอยนิ้วมือยาก วัสดุเองเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ทั้งชิ้นเลย แบบพรีเมียมเหนือชั้นยิ่งกว่า แล้วก็บางส่วนนะครับจะใช้ stainless steel ด้วยเป็นส่วนประกอบเพื่อเสริมความแข็งแรงยิ่งขึ้นไปอีก อย่างเช่นตัวบริเวณบานพับนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยมีความเบาตามสเปคอยู่ที่ 1.27 กิโลกรัม ก็ถือว่าไม่ได้เบามากแต่อย่างใดขนาดนั้นนะสำหรับผมนะ เพราะว่า ZenBook เบากว่านี้ แต่มันดูแล้วถึก มันดูแล้วทนมากกว่านะ ความบางนะครับก็จะอยู่ที่ 14.9 มิลลิเมตรก็คือบางสุด แต่มันมีความเป็นลิ่มไง หนาสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 16.4 มิลลิเมตร ส่วนตัวก็ถือว่ามีความบางประมาณหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้แบบบางเฉียบขนาดนั้น ถัดมาตัวเครื่องในรวมถือว่า balancing ดีในการจับถือในการพกพาติดมือเป็นอย่างดีเนาะแบบไม่ร่วงหลุดมือง่ายๆว่างั้นเถอะ ฝาหลังนะครับมีโลโก้แบบใหม่ของเขาเลย ASUS ExpertBook ซึ่งก่อนหน้านี้ ASUS ExpertBook เองเนี่ยเขาก็จะมีอยู่หลายซีรีส์นะ มีตัว B1 นะครับ B3 B5 B7 ตัว Flip ก็มี ตัว P5 ตัวนี้เป็นแบบตัวใหม่นะครับ ดีไซน์มันจะต่างออกไปเลย ฝาหลังเรียบง่ายไม่มีอะไรแล้วนะครับ สามารถกางหน้าจอได้นะครับ 180 องศา สวยๆเลย แล้วก็บานพับเองก็ทนทานแข็งแรงหนึบประมาณหนึ่งใช้ได้ มาดูกันต่อที่ด้านในนะครับ หน้าจอ โอ้โห เห็นเลยว่าจอมันแบบด้าน แต่ว่าสีสันเนี่ยสดใสสว่างไสวนะครับ ด้านบนเองเนี่ยก็จะเป็นชุดโมดูลนะครับ ตัวกล้องเว็บแคมนะครับ มีมาสเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัว IR Camera สแกนใบหน้าในการเข้าใช้งานนะครับไมโครโฟนติดตั้งไว้ที่ขอบด้านบนของตัวหน้าจอนะครับ ขอบหน้าจอเป็นพลาสติกแบบดำด้านสวยงาม ด้านล่างหน้าจอก็จะมีโลโก้ ASUS ExpertBook แบบใหม่อยู่อีก 1 จุดด้วยกัน ด้านในบริเวณชุดคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นคีย์บอร์ดที่สีดำตัดกับตัวเครื่องที่เป็นออกสีเงินเงินเทาๆ สวยงามนะผมว่าดูลงตัวเลย ด้านบนเองเนี่ยก็จะมี hotkey ต่างๆด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับเพิ่มเสียงแล้วก็เปิดปิดไมค์อันเนี้ยเป็นในกลุ่มของตัว Meeting เนี่ยวิดีโอคอลเขาเลยจะมีไฮไลท์เป็นสีฟ้าเอาไว้ให้นะครับ โดยเฉพาะสำคัญเลยก็จะมีตัวปุ่ม F10 แล้วก็ F11 ที่เราสามารถตั้งค่า hotkey ได้ว่าจะเปิดโปรแกรมอะไร ใช้งานอะไรตั้งหากเนาะบางทีเราเปิดโปรแกรมอะไรบ่อยๆเนี่ยสามารถตั้งค่าได้นะ อันเนี้ยสะดวกแล้วก็ดีใช้งานได้จริง ถัดมานะครับที่มุมขวาของตัวเครื่องคีย์บอร์ดตรงนี้จะเป็นปุ่ม power นะครับ แล้วก็เป็น fingerprint ในตัวอีกด้วย เรียกว่าสแกนหน้าก็มี สแกนนิ้วก็ได้นะครับ มีไฟสถานะติดตั้งเอาไว้อยู่ คีย์บอร์ดเองก็มีการกดที่ดีเยี่ยมนะครับ มีไฟคีย์บอร์ดเป็นสีขาว บอกเลยว่าเป็นคีย์บอร์ดอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งรุ่นละกันที่กดได้ดี กดได้แม่นยำนะครับ เด้งรับกับนิ้ว มีปุ่มที่ใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Copilot ด้วยสมก็เป็น AI PC ยุคใหม่จริงๆ ถ้าลงมานะครับ ก็จะเป็นตัว touchpad ขนาดใหญ่เลยนะครับ ดีไซน์แบบซ่อนปุ่มเอาไว้นะครับ คลิกซ้ายขวา แต่เราเองเนี่ยก็ยังสามารถกดได้เหมือนเดิมอยู่นะ ส่วนตัวก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ นอกจากนี้ยังมีตัว Smart Touchpad นะครับ เราสามารถนะครับที่จะปรับความสว่างหน้าจอได้ด้วยนะ ที่ขอบด้านขวา รูดเอา ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นปรับปุ่มปรับ volume เฮ้ย อันนี้เหมือนกับตัว ZenBook เลย เรียกได้ว่าเป็นการต่อยอดเนี่ยมาเป็นอย่างดี ส่วนด้านบนเองเนี่ยก็จะเป็นการไปกลับนะครับ ย้อนไปไปมาของตัว media ต่างๆ อื่นๆนะครับก็จะมีโลโก้ Dolby Atmos อยู่นะ ตัวนี้ก็เป็นลำโพงแบบพรีเมียมนะครับ2 ตัวเสียงก็ดีประมาณหนึ่ง แล้วก็จะมีแบชนะครับ Intel Core Ultra 7 ติดตั้งเอาไว้อยู่ ถัดมานะครับก็จะเป็นพวก Energy Star แล้วก็ HDMI อันนี้ปกตินะ อื่นๆนะครับ ด้านล่างตัวเครื่องจะมีในส่วนของตัวยางรองนะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัวช่องดูดอากาศเข้าไปด้านในนะ มียางล้อด้านหน้าอีกด้วย แล้วก็ลำโพงซ้ายและขวานะครับ ด้านล่างเองก็เป็นโลหะเช่นเดียวกัน ขอบตัวเครื่องล่ะ มีโลโก้ ExpertBook นะครับ แบบนูนต่ำอยู่อีก 1 จุดด้วยกัน แล้วก็บริเวณขอบทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแบบ Diamond Cut เห็นไหม มันวาว สวยงาม ดูพรีเมียม แล้วก็ดูแตกต่างจากโน้ตบุ๊กทั่วไปสำหรับพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ จากฝั่งนี้แล้วกัน จะมี USB Type A นะครับ2.2 1 ช่อง แล้วก็จะมี Kensington Lock ไว้แล้วกับโต๊ะ ไม่ป้องกันการเคลื่อนย้ายว่านเถอะ ถัดมาก็จะเป็น Thunderbolt 4 นะครับ 1 ช่อง แล้วก็มีไฟ Indicator แสดงสถานะการชาร์จไฟด้วยนะครับ HDMI 2.1 1 ช่อง แล้วก็ USB Type A 3.2 อีก 1 ช่อง Thunderbolt 4 อีก 1 ช่อง และช่องต่อฟังและไมค์นะครับ ดีไซน์โดยรวมบอกเลยว่าสวยงามแล้วก็ถูกใจ มันเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มขององค์กร ในกลุ่มตัว Commercial ที่ดูแล้วมันแบบทันสมัย น่าใช้งาน เหมาะคนยุคนี้เจนนี้เลย ในการแกะฝาล่างนะครับ เพื่อทำความสะอาดเนี่ยไม่ยากเลยนะ เรียกว่าใช้ไขควงนะครับ 4 แฉก ค่อยๆไขน็อตออกมาแค่นั้นเองเราใช้มือเปล่าเนี่ยงัดได้เลยเนาะเพื่ออะไรล่ะนะครับ เพื่อที่เราจะได้อัปเกรด SSD ได้ แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ โอ้ฝาล่างด้านในงานดี มีแบบโฟม มี compound แปะไว้เลย โอ้ชิ้นงานงานละเอียดสมราคาสมราคา ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวพัดลมน้ำร้อนนะครับ 1 ตัวขนาดใหญ่มี heat pipe เนี่ย1เส้นพาดผ่านอยู่ด้วยกันเมนบอร์ดเป็นสีดำเนาะจริงๆตัวเมนบอร์ดมีแค่นี้แหละนะ แล้วก็มีในส่วนของตัว controller พาดผ่านมาอยู่เนาะโอเคนะครับ แรมไม่ต้องหานะครับ มันอยู่ใน packaging CPU ไปแล้ว SSD นะครับ ให้มา1 TB เป็นแบบตัวยาว 2280 และก็เราเองเนี่ยสามารถอัพเพิ่มเติมได้ ตัวนี้จะเป็นแบบ 2230 ตัวสั้น สั้นที่สุดเลย เผื่อว่าใครคิดว่า 1 เทไม่พอ ก็สามารถอัพเพิ่มได้ หรือว่าจะเปลี่ยนจากตัว 1 เทเดิมๆตัวนี้ถอดออกเป็น 2 เทก็ได้เหมือนกัน แบตเตอรี่ก็ขนาดใหญ่นะครับ ความจุก็สูงเลย อยู่ที่ 63 วัตต์อาวนะครับ เรียกว่าโห มันก็สูงนะ แต่เอาเข้าจริงเนี่ยต้องขอชมในส่วนตัว CPU นะว่ามันประหยัดแบตของจริงอะไรจริง สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวลำโพง จะเห็นว่าเป็นลำโพง 2 ตัวก็จริง แต่ว่าตัว driver เนี่ยจะขนาดใหญ่ ฉะนั้นแล้วเสียงดีเสียงดังกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปแน่นอน ลองชั่งน้ำหนักจริงๆของตัวเครื่องกันนะครับ จะอยู่ที่เท่าไหร่ 1.26 กิโลกรัมโอ้เบากว่าที่เคลมไว้นิดหนึ่ง และเมื่อชั่งรวมนะครับกับตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นหัวชาร์จแบบ Type C แบบนี้ขนาด 65 วัตต์นะครับ จะอยู่ที่ 1.57 กิโลกรัม ก็ถือว่าค่อนข้างเบา และนะครับตัวแบบนั้นเองเนี่ยเขาจะมีอะแดปเตอร์นะครับที่เป็น Type A แปลงเป็น LAN ได้ด้วยนะ แบบนี้ก็ถือว่าสะดวกเลยในการใช้งานนะครับ พามาดูนะครับ ผลทดสอบต่างๆกันด้วยการ benchmark เริ่มเลยนะครับจากตัว Cinebench R23 คะแนนนะครับของตัว Multi Core อยู่ที่ 1517 Single Core ที่ 769 ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แรงประมาณนึงก็แล้วกัน แต่มันก็ไม่ได้แรงมากนะครับ ซึ่งก็เพียงพอต่อการใช้งานในองค์กรแน่นอน ถัดมานะครับกับตัว PC Mark 10 คะแนนจะอยู่ที่ 6,620 คะแนนนะครับ อันนี้ถือว่าคะแนนค่อนข้างสูง ตอบโจทย์เลยสำหรับการใช้งานพวกโปรแกรมต่างๆ ต่อมานะครับกับคะแนน 3D Mark อยู่ที่ 4,297 คะแนนนะครับ โอ้ เป็นคะแนนของตัว Intel Arc Graphics 140V นะครับ อันนี้ก็แรงจริงอะไรจริง ต่อมากับความเร็วนะครับ SSD ในการอ่านและเขียน ความจุ1 เทราไบต์นะครับ อ่านได้ 6,351 เมกะไบต์ต่อวินาที แล้วก็ในการเขียนอยู่ที่ 5,540 เมกะไบต์ต่อวินาที สูงมาก แรงมากเลยนะครับ แล้วก็ความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อใช้งานต่อเนื่องยาวนาน ร้อนสุดเลยนะครับ จะอยู่ที่ 96 องศาเซลเซียสสำหรับตัว CPU ส่วนตัวการ์ดจอนะครับ ก็จะอยู่ที่ 86 องศาเซลเซียส ซึ่งส่วนตัวแล้วนะครับ ถ้าใช้งานปกติทั่วไปเนี่ย อุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30 ถึง 50 ก็อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างเย็นนะครับ ร้อนสุดเนี่ยคือเราตั้งใจในการ benchmark ในการ full load ไง แต่ก็ถือว่าเย็นกว่า gen ก่อนแล้ว ถัดมานะครับก็จะเป็นการทดสอบ battery life นะครับ ด้วยการเปิดดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ แล้วก็เปิดตัวโปรแกรม Battery Mon ขึ้นมานะครับ ดูว่ามันจะ generative อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สามารถใช้งานแบตได้นานสุดอยู่ที่ 28 ชั่วโมงกับอีก 5 นาทีนะครับ อึดมากเลยแต่ก็เข้าใจว่าถ้าใช้งานจริงๆจังๆนะครับ เปิดโปรแกรมหลากหลายกว่านี้ แบตเตอรี่ก็อาจจะลดหลั่นมากกว่านี้ สุดท้ายนะครับกับการทดสอบนะครับตัวหน้าจอด้วย Calibrite นะครับ HL ตัวนี้ ในส่วนตัวค่าของเฉดสีนะครับ sRGB เนี่ยก็จะอยู่ที่ 103.5% ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับตามที่เขาได้เคลมเอาไว้เลย สรุปรีวิวนะครับกับ ASUS ExpertBook P5 คืนนี้บอกเลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ดีจริงๆนะ เหมาะเลยนะครับกับคนที่ใช้งานในองค์กร หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่ขอดีสเปคใหม่นะครับ ดีไซน์สวย ฟีเจอร์ล้ำๆ แล้วก็ได้ความทนทานสำคัญเลยอย่างหนึ่งก็คือความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ ตั้งแต่ในส่วนของตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ตัวซอฟต์แวร์ ตัว BIOS อย่างที่หาไม่ได้ ในโน้ตบุ๊กในกลุ่มทั่วไป ในกลุ่มของตัว consumer ปกติ และจากการที่ใช้ CPU เป็น Intel Core Ultra 200V นะครับทำให้เราเนี่ยล้ำหน้าสามารถใช้งาน AI ได้นะครับ มี NPU ในตัว อย่างที่โน้ตบุ๊กยุคก่อนไม่สามารถทำได้เลย เอาเป็นว่านะครับ ใครสนใจก็สามารถนะครับไปดูตัวจริงกันได้กับ ASUS ExpertBook P5 เครื่องนี้ตามหน้าร้านตัวแทนจำหน่ายของ ASUS นะครับ ตรงนี้ก็สำคัญ เพราะโดยปกติแล้วโน้ตบุ๊กกลุ่ม Commercial เนี่ยจะหาดูยากจะหาซื้อยาก แต่ ASUS ต่างไป เขาตั้งใจนำเสนอมาก สามารถไปดูตัวจริงได้ผ่านหน้าร้านปกติกันได้เลยเอาละครับ ก่อนจากกันไปเพื่อนๆนะครับมีความเห็นอย่างไรบ้างกับตัว ASUS ExpertBook เครื่องนี้ก็สามารถบอกกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย ในคลิปนี้ Real Review AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ